เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ไม่เห็นเหรอว่าฉันกวาดอยู่อะ
ไหน ไม่เห็นจะสะอาดเลย
นี่ เธอจงใจจะแกล้งฉันใช่ไหม
แล้วถ้าใช่ แกจะทำอะไรได้
ผู้จัดการ ผู้จัดการไม่คิดจะทำอะไรบ้างเหรอคะ
ผู้จัดการเขาช่วยอะไรแกไม่ได้หรอกอย่า เพราะว่าฉันคือพนักงานดีเด่นคนโปรดของเขา <laughs>
มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ทำไม ทำไม แกจะทำไม
เออ เออผู้จัดการคะ
นี่อะไร มาขัดจังหวะทำไม คนเขากำลังสนุกอยู่เลย
คือ ฉัน ฉันขอคุยกับผู้จัดการเป็นการส่วนตัวได้ไหมคะ
ก็คุยตรงนี้สิ
คือว่า คือ
พูดมาสิ
เออ ฉันฉันฉันขอเบิกเงินล่วงหน้าเพื่อที่จะไปจ่ายค่าผ่าตัดด่วนลูกชายของดิฉันนะคะฉันต้องใช้เงินจำนวนมากถ้าหากวันนี้ฉันไม่ได้เอาเงินไปจ่ายลูกชายฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
อืม ไม่อนุมัติ ลูกชายป้าจะเป็นอะไร ทำไมผมต้องสนด้วยล่ะ
คุณหนึ่งคะคุณหนึ่งป้าขอร้องนะคะช่วยป้าหน่อยนะคะ
โอ้ย น่ารำคาญ ไปไป ไปได้แล้ว กลับไปทำงาน
คุณ หยุดทำแบบนี้ได้แล้ว ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าคนอย่างคุณมาอยู่ตำแหน่งผู้จัดการได้ยังไง นอกจากจะไม่มีความเมตตาที่จะช่วยเหลือคนอื่นแล้วอ่ะ คุณยังทำตัวทำซามแบบนี้อีกเหรอ
อืมนังนี่
เสียงดังอะไรกัน เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งคุณเลียวฟางก็จะเข้ามาที่บริษัทแล้ว ช่วยทำตัวกันให้ดีหน่อยได้ไหม
ก็ยายแม่บ้านคนใหม่น่ะสิคะคุณตีไม่ยอมกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองแถมยังมายืนต่อล้อต่อเถียงกับผู้จัดการไม่หยุดอีก
ในเมื่อรับเข้ามาแล้วไม่ยอมทำงาน ก็ออกไปซะ ฉันไล่เธอออก
ไม่มีใครไล่ฉันออกไปได้ทั้งนั้นแหละค่ะ
ทำไมฉันจะไล่เธอออกไม่ได้ เธอคงไม่รู้สินะว่าฉันเป็นใคร และใหญ่แค่ไหนในบริษัทนี้
คุณก็บอกมาสิคะว่าคุณคือใคร
ฉันก็คือคุณปัญญา ผู้ช่วยกรรมการบริหารบริษัทนี้ยังไงล่ะ ถ้ารู้แล้วล่ะก็ ก็ออกไป
ฉันไม่ไป
เธอคิดว่าเธอแน่มาจากไหนฮะ ถึงได้กล้ามาต่อปากต่อคำกับฉันแบบนี้
ก็เพราะว่าฉันคือ ซี อี โอ คนใหม่ของบริษัทนี้ยังไงล่ะ
นี่เราจะบอกว่าตัวเองเป็น ซี อี โองั้นเหรอ
ดูสิคะคุณหนึ่งคุณตีใหญ่แม่บ้านนี้เพอเจอเข้าขั้นหนักมากสงสัยต้องพาไปรับยาที่ช่องสองแล้วมั้งคะ
เธอนี่กล้าจริงๆเลยนะ ที่กล้าตำแหน่งใหญ่โตอย่างนั้นมาล้อเล่นแบบนี้ ถ้าคุณเลียวฟางเขารู้เรื่องนี้แล้วก็ เขาไม่เอาเธอไว้แน่
สงสัยเยนี่คิดว่าตัวเองคล้ายคุณเลียวฟางมั้งคะ เพราะว่ามีคำว่าฟางเหมือนกัน ก็เลยอยาก wannabe เป็นคุณเลียวฟาง
ใช่ ยายแม่บ้านขี้โกหก ทำงานมาแค่อาทิตย์เดียว ก็เผยธาตุแท้ออกมาซะละ
ฉันไม่ได้โกหก ฉันคือคุณเลียวฟางจริงๆ
พอได้แล้วหนูฟาง ตอนนี้ลูกชายป้ากำลังแย่ อย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยนะคะ ป้าขอคุยเรื่องเงินกับคุณตีแล้วก็คุณหนึ่งก่อนนะคะ
ป้าเอาเช็คนี้ไปขึ้นเงินนะคะ แล้วก็เอาไปจ่ายค่าผ่าตัดให้ลูก
ขอบใจมากนะหนูฟาง แล้วหนูฟางเอาเช็คนี่มาจากที่ไหนอะ
คุณหนึ่งคะดูนี่สิคะ
เฮ้ย เธอไปเอานี่มาจากไหน นี่มันหลักล้านเลยนะ
ฉันว่ามันต้องไปขโมยคุณเลียวฟางมาแน่เลยค่ะ ดูสิคะมีลายเซ็นคุณเลียวฟางด้วย
ก็เพราะว่านั่นมันคือลายเซ็นของฉันไง
เพอเจอ ฉันไม่เชื่อแกหรอกนี่มันลายเซ็นคุณเลียวฟางที่เป็น ซี อี โอ ไม่ใช่ฟางที่เป็นแม่บ้านแบบแก
ใช่ เธอบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่าเธอไปขโมยมาจากไหน
ฉันไม่ได้ขโมยใครมาทั้งนั้น ฉันก็บอกไปแล้วไงว่ามันคือลายเซ็นของฉัน นั่นก็แปลว่าเช็คใบนั้นเป็นของฉัน เพราะงั้นก็เอาคืนมาได้แล้ว
ในเรื่องเช็คเนี่ย ฉันจะเอาไปตรวจสอบเอง ทีนี้ล่ะหัวขโมยอย่างเธอ ได้เข้าไปนอนเล่นในคุกแน่
พวกคุณพลาดแล้วแหละที่ทำแบบนั้นอะ แล้วจะเสียใจทีหลัง
ตุ๊กตาหนึ่ง เอาแม่บ้านคนนี้ออกไปได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
นี่
วันนี้มึงรู้
ปล่อย
ออกมานี่
ปล่อยฉันนะนี่จะทำอะไรกันจะปล่อยบอกให้ปล่อยไง
มานี่
ทำอะไรกันครับ
เออ
คุณคุณปอ
คุณปอ
อ๋อ คุณปอสวัสดีครับ อืมมาคนเดียวเหรอครับแล้วคุณเลียวฟางไม่เข้าบริษัทเหรอครับ
นั่นสิครับ ผมมีเรื่องที่จะแจ้งให้คุณปอทราบกับคุณเลียวฟางด้วยครับ ตาบอกไปสิ
ค่ะ คุณปอคะ ยายแม่บ้านเนี่ยมันแอบอ้างว่าตัวเองเป็น ซี อี โอ ค่ะ อ๋อ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ มันบอกว่าตัวเองเป็นคุณเลียวฟางค่ะ คุณปอต้องแจ้งให้คุณเลียวฟางทราบเรื่องนี้นะคะ
ใช่ครับ สภาพแม่บ้านแบบนี้เนี่ยนะครับเป็น ซี อี โอ บ้าบอเล่นไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
ผมคงไม่ต้องแจ้งให้เขาทราบแล้วแหละครับ เพราะว่าคุณเลียวฟางเนี่ยได้อยู่ที่บริษัทนี้แล้วเราก็คงจะทราบเรื่องที่พวกคุณต้องการแจ้งให้เขาทั้งหมดแล้วนะครับ
ถ้างั้นก็ดีสิครับ ว่าแต่ คุณเลียวฟาง อยู่ไหนล่ะครับวันนี้ผมยังไม่เจอเขาเลยนะครับ
ก็อยู่ตรงหน้าพวกคุณนี่ไงครับ
ฮะ
ฮะ